นี้ เรามาร่วมกันสวดมนต์ เพื่อชีวิตที่ดี ของเราทุกคน เสริมพลังบุญ โดยการรักษาศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิด ลูกผิดเมียเขา ไม่พูดโกหก และไม่ดื่มสุรา ยาเมา และน้อมระลึกถึงบุญกุศล ทุกอย่างที่ ทุกท่านได้ทำมาแล้ว เพื่อเสริมพลังให้ยิ่งขึ้นไป จากนั้นตั้งจิตอัญเชิญ เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มาร่วมในบุญกุศลในครั้งนี้ แล้วตั้งใจ เจริญพระพุทธมนต์ กันต่อไป
บทสวดมงคลจักรวาฬน้อย
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง ตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธัมมัก ขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะชินตาวการ นุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาน สัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาน สัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาน วินาศสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโก ยสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโก สุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาน เวราโสกาสาจุตุปัฏฐวานอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาน ชยสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาน สตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
คำแปล บทสวดมงคลจักรวาฬน้อย ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งรัตนะสาม คือพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมขันธ์แปดหมื่นสี่พัน ด้วยอานุภาพแห่งพระไตรปิฎก ด้วยอานุภาพแห่งพระสาวกของพระชินเจ้า สัพพโรคทั้งหลายของท่าน สัพพภัยทั้งหลายของท่าน สัพพอันตรายทั้งหลายของท่าน สัพพอุปัทวะทั้งหลายของท่าน สัพพนิมิตร้ายทั้งหลายของท่าน สัพพอวมงคลทั้งหลายของท่าน จงพินาศไป ความเจริญอายุ ความเจริญทรัพย์ ความเจริญสิริ ความเจริญยศ ความเจริญกำลัง ความเจริญวรรณะ ความเจริญสุข จงมีแก่ท่านในกาลทั้งปวง ทุกข์โรคภัย และเวรทั้งหลาย ความโศก ศัตรูและอุปัทวะทั้งหลาย ทั้งอันตรายทั้งหลายเป็นอเนก จงพินาศไป ด้วยเดช ความชำนะ ความสำเร็จ ทรัพย์ ลาภ ความสวัสดี ความมีโชค ความสุข กำลัง สิริอายุและวรรณะ โภคะและความเจริญ และความเป็นผู้มียศ และอายุยืนร้อยปี แลความสำเร็จกิจในความเป็นอยู่ จงมีแก่ท่าน
เรามาส่งท้ายด้วยการตั้งจิตอธิษฐาน ขอพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ และบุญบารมีของคุณความดีของท่านทั้งหลาย ให้มาช่วยป้องกันภัยพิบัติ บันดาลความเจริญงอกงามในธรรม และความรุ่งเรืองในชีวิตของท่านทั้งหลาย ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย เทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ประชาชนชาวไทยทุกคนให้มีความสุข พ้นทุกข์ พ้นภัย และเจริญรุ่งเรือง ในทุกวิถีทาง เทอญ ขอเจริญพร